รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันศุกร์ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ วันนี้ปุ๊กตุ่นโบมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
เช้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยข่าวอะไรคะน้องโบคะ
ค่ะ เริ่มต้นกันที่คณะกรรมการเกมสหกรณ์ปีสี่นะคะ ก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมค่ะ สหกรณ์การเกษตรปราสาทจำกัดจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ชี้นะคะมีการแปรรูปสินค้าสร้างความสนใจยิ่งขึ้นค่ะ มองอนาคตการตลาดเปิดรองรับดีค่ะ นายอนันต์ผู้สิทธิกุล ผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการเกมสหกรณ์ปีสี่ลงพื้นที่เยี่ยมชมสหกรณ์การเกษตรปราสาทจำกัดจังหวัดสุรินทร์โดยจุดเด่นของสหกรณ์คือมีการบริหารจัดการที่เป็นระบบและได้มาตรฐาน ด้านนายก่อเกียรติเศรษฐรังสรรค์รองกรรมการผู้จัดการบริษัทสหประกันชีวิตจำกัดมหาชน หนึ่งในคณะกรรมการเกมสหกรณ์ปีสี่กล่าวว่าเป็นอีกสหกรณ์ที่มีการบริการครบวงจรและมีโรงสีสหกรณ์ซึ่งได้มาตรฐานระดับโลก มีความปลอดภัยจากสารพิษ เช่น ข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ชั้นดีพิเศษ ข้าวกล้องหอมมะลิชั้นดีพิเศษ นอกจากนี้ทางสหกรณ์ยังมีการแปรรูปสินค้าในรูปแบบเครื่องสำอาง อาทิ เจลบำรุงผิวหน้า โลชั่นทาผิว ครีมขัดผิว โดยผ่านกรรมวิธีผลิตที่ได้มาตรฐาน และได้รับการจดแจ้งตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อีกด้วย
จากเอกลักษณ์ที่เขามีอยู่แล้วแน่นหนาอยู่แล้วโดยแบรนด์ของเขาเองนะครับ ตรงนี้แม้ทั้งผมเองก็เป็นลูกค้าโดยตรงที่นี่เลยนะครับอย่างมุ่งมั่นเชื่อว่าเขาพยายามที่จะแปรรูปสินค้ามากขึ้น และพยายามที่จะกระจายไปยังตลาดที่เพิ่มขึ้น คิดสร้างสรรค์ตลอดเวลาไม่ได้หยุดเลยครับมองว่าตรงนี้อนาคตแน่นอนครับว่าตรงนี้แน่นอนภายใต้การร่วมมือที่เหนียวแน่นจากสามส่วนนะครับ เชื่อว่าตรงนี้สามารถที่จะกระจายไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนครับเราเห็นบรรยากาศตรงนี้ความชัดเจนในการจัดการที่นี่ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากกว่าอีกหลายๆจุดที่เราเคยไปเยี่ยมเยียนกันมานะครับ นี่คือรากฐานที่สำคัญของเขาการก่อกลุ่มที่เหนียวแน่น
วี เอ็น ยู Exhibition Asia Pacific นะคะคุณผู้ชมก็เตรียมที่จะนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมพืชสวนอัจฉริยะค่ะ เพื่อจัดแสดงในงาน Horti Asia สองพันสิบสี่ นะคะ โดยจะจัดขึ้นค่ะระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ พฤศจิกายน ขออภัยค่ะ พฤษภาคมนี้นะคะที่ไบเทคบางนาค่ะ นางรัตดามงคลชัยวิวัฒน์นะคะผู้จัดการทั่วไปบริษัท วี เอ็น ยู Exhibition Asia Pacific จำกัดนะคะเปิดเผยภายหลังการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมค่ะในการจัดงาน Horti Asia สองพันสิบสี่ หรืองานแสดงเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านพืชผัก พันไม้นะคะรวมไปถึงผลไม้และดอกไม้และกล้วยไม้แห่งภูมิภาคเอเชียที่ครบวงจรที่สุดค่ะตั้งแต่ต้นน้ำของการผลิตจนถึงมือของผู้บริโภคนะคะซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่สามระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนาโดยมีหน่วยงานของภาครัฐและหน่วยงานเกษตรส่วนภูมิภาคและเครือข่ายสื่อสารมวลชนด้านการเกษตรให้การสนับสนุนโดยภายในงานได้ดึงกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บริษัทชั้นนำระดับสากลจากกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก พร้อมทั้งพาวิเลียนระดับประเทศอีก หก ประเทศได้แก่ ประเทศไทย เนเธอร์แลนด์ เกาหลีใต้ จีน ไต้หวัน และเยอรมนีมาจัดแสดง ซึ่งบูธแสดงสินค้าจะครอบคลุมเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ตั้งแต่ก่อนทำการเพาะปลูก การเพาะปลูก การดูแลรักษา การเก็บเกี่ยว และการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวที่อยู่ในความสนใจของตลาดพืชสวน ผักผลไม้ ไม้ตัดดอกและกล้วยไม้มาจัดแสดง เพื่อหวังเป็นส่วนส่วนช่วยในการเสริมศักยภาพการแข่งขันของการเกษตรไทย และอาเซียนในตลาดโลก พร้อมกับมีการตั้งเป้านะคะ ร่วมกันเพื่อผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางของการเกษตรอาเซียนซึ่งภายในงานค่ะมีกิจกรรมสัมมนาที่น่าสนใจมากมายอาทิเช่น การจัดเสวนาเรื่องเริ่มต้นทำอาชีพเกษตรอย่างไรไม่ให้หลงทาง การสัมมนาในหัวข้อเคล็ดลับธุรกิจเมลอนเงินล้าน สำหรับท่านที่สนใจสามารถเข้าร่วมชมงานฮอร์ติเอเชียระหว่างวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมงานล่วงหน้าได้ฟรีที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮอร์ติเอเชีย ดอท เน็ต สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ
การจัดงาน Horti Asia สองพันสิบสี่ เนี่ยนะคะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อที่อยากที่จะสร้างให้ประเทศไทยเนี่ยนะคะเป็นศูนย์กลางในการ ค้าระหว่าง เกษตรกรนะคะแล้วก็ผู้ค้าทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะคะมาทำธุรกิจในเรื่องของเกษตรกรพืชสวนนะคะนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราต้องการที่จะเป็นเวทีในการที่จะให้เกษตรกรได้รับรู้ข่าวสารนะคะการเจรจาธุรกิจและหมายรวมถึงเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคและหมายรวมถึงทางระดับสากลนะคะ ซึ่งก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกรและหมายรวมถึงผู้ประกอบการในธุรกิจพืชสวนด้วยนะคะเกษตรเป็นอะไรที่แตะต้องได้จับต้องได้ไม่ยากเกินกว่าที่จะคิดนะคะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือโอกาสของพี่น้องเกษตรกรในการที่จะยกระดับเพิ่มขีดความสามารถและเพิ่มความแข่งขันเนี่ยคุณจะทำอย่างไรคุณมาเรียนรู้ได้จากงานของเรา
เราไปปิดท้ายกันที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะ ได้มีการเปิดหลักสูตรติวเข้มเกษตรกรมือใหม่ค่ะ เติมเต็มองค์ความรู้ด้านการทำการเกษตรแก่เกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ ให้เกิดความรู้ความเข้าใจในอาชีพของการเกษตรอย่างถ่องแท้ พร้อมทั้งตระหนักการทำเกษตรนั้นไม่ได้ทำยากอย่างที่คิดค่ะ นางจารุรัตน์จงพุทธิสิริผู้อำนวยการสำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเปิดเผยว่าในงานเกษตรทำได้ไม่ตายที่พิพิธภัณฑ์เกษตรเตรียมจัดขึ้นระหว่าง สามถึงห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ พิพิธภัณฑ์เกษตรนะคะได้มีการเปิดอบรมวิชาของแผ่นดินฟรี สิบสอง หลักสูตรด้วยกันพร้อมรับฟังการถ่ายทอดประสบการณ์จากครอบครัววิถีเกษตรเพื่อเติมเต็มองค์ความรู้ในการทำการเกษตรได้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปค่ะสำหรับหลักสูตรในการอบรมวิชาของแผ่นดิน สิบสอง หลักสูตรตลอด สาม วันนั้นจะประกอบไปด้วยวันเสาร์ที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จำนวน สี่ หลักสูตรได้แก่ เกษตรบนดินลูกรังโดยนายนฤทธิ์คำทิศรีปราดเดินดินเกษตรกรผู้ประกอบอาชีพดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด การเพาะเห็ดเจ็ดชั่วโคตรการคัดพันธุ์มะละกอส่วนในวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอีกจำนวน สี่ หลักสูตรได้แก่ผักไร้ดินด้วยน้ำหมักชีวภาพเทคนิคการปลูกผักไฮโดรโปนิกที่ไม่ใช้ปุ๋ยหรือสารเคมีแต่ใช้มูลไส้เดือนซึ่งจะได้ผักที่มีคุณภาพและต้นทุนต่ำการปลูกสวนยางพาราผสมผสานรวมถึงการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการจัดการแปลงและเทคนิคการขยายพันธุ์พืชในหัวข้อมีกินมีใช้ลดค่าใช้จ่ายได้ในพื้นที่หนึ่งไร่ส่วนในวันจันทร์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีอีกจำนวน สี่ หลักสูตรได้แก่นาอินทรีย์ดินดีสุขภาพดีเป็นการสอนวิธีในการปรับเปลี่ยนการทำนาอินทรีย์และการปรับปรุงดินการเตรียมดินปุ๋ยน้ำก่อนทำเกษตรหลักคิดและการทำนาหนึ่งไร่ได้เงิน หนึ่งแสนส่วนสวนผักคนเมืองนะคะแล้วก็ยังมีการอบรมเชิงปฏิบัติการอีก หก วิชาค่ะได้แก่เทคนิคการเพาะผักหวานป่าอาหารพื้นบ้านจากหน่อไม้วิธีการเสียบยอดพืชตระกูลส้ม ปลาส้มไร้ดินประสิวและผงชูรสเพาะขยายพันธุ์และทำแป้งจากต้นเท่าเยม่อมและการทำไข่เค็มรสเลิศค่ะทั้งนี้ผู้ที่สนใจนะคะสามารถติดต่อสำรองที่นั่งโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง ต่อ หนึ่ง สาม ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า ศูนย์ แปด แปด ห้า นะคะแล้วก็มือถือค่ะที่หมายเลข ศูนย์ แปด เจ็ด สาม ห้า เก้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก สาม แปด หรือจะคลิกดูรายละเอียดนะคะในเว็บไซต์ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท วิสดอมคิง ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ Facebook Fan Club พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติ และเชิญเพื่อน Follow ได้นะคะใน Instagram ค่ะที่ Wisdom King Fan หรือว่า ไลน์ ไอ ดี Wisdom King Fan ค่ะ ใครสนใจก็ไปร่วมการอบรมได้นะคะทั้ง สาม วันเลยค่ะ
ค่ะ ส่วนช่วงหน้าค่ะ เปิดโลกยางค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ ไปดูวิธีการทำปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดค่ะ ซึ่งเป็นการลดต้นทุนการผลิตค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นกลับมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ในปัจจุบันนี้นะคะมีหลายหลายคนเลยทีเดียวค่ะหันมาให้ความสนใจนะคะในการปลูกสวนยางให้มากขึ้นแต่ว่าการที่เราจะสามารถลดต้นทุนในการผลิตได้เนี่ยนะคะก็จำเป็นอย่างยิ่งค่ะที่เกษตรกรผู้ปลูกสวนยางนั้นต้องนำองค์ความรู้มาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งการผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะคะไว้ใช้เองเนี่ยก็เป็นการลดต้นทุนค่ะ แล้วก็เพิ่มผลผลิตได้อีกทางหนึ่งด้วยละค่ะ
ดังนั้นนะคะในวันนี้ค่ะเราก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามเรื่องราวของการผลิตปุ๋ยอินทรีย์แบบอัดเม็ดนะคะของกองทุนสวนยางค่ะแต่ว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
พบกับเปิดโลกยางวันนี้ตอน กลุ่มผสมปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดกองทุนสวนยาง สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ปลูกยางมากที่สุดในประเทศ การลดต้นทุนการผลิตและการเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่จึงมีความสำคัญมาก
นโยบายที่สำคัญก็คือนโยบายที่สำนักงานกำหนดก็คือยุทธศาสตร์ที่หนึ่งก็คือการเพิ่มผลผลิตให้ เกษตรกรชาวสวนยางสำนักงานก็มีนโยบายเรื่องการจัดหาสารปรับปรุงดินให้แก่เกษตรกร ซึ่งในการประชุมของจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็จะมีการประชุมเครือข่าย แล้วก็จัดหา สารปรับปรุงดินให้แก่ เกษตรกรผู้รับการสงเคราะห์โชคดีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ ก็คือมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ด กองทุนสวนยางบ้านนาสาร ซึ่งตัวชาวบ้านเนี่ยได้รวมตัวกัน แล้วก็กลุ่มเกษตรกรได้รวมตัวกันนะครับ สร้างโรงงานอัดปุ๋ยอัดเม็ดเคมีนะครับ แล้วก็สามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ที่จะแจกจ่ายให้เกษตรกรหรือผู้รับการสงเคราะห์นี่ ประมาณปีหนึ่ง สามพันตันนะครับ ซึ่งการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ยมันก็มีประโยชน์ก็คือทำให้โครงสร้างของดินเจริญเติบโต
การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เองของกลุ่มนอกจากจะมีปุ๋ยใช้อย่างเพียงพอ ได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพตรงตามที่ต้องการราคาถูก และส่วนที่เหลือก็จำหน่ายนำรายได้แบ่งปันสมาชิก
เรา รวมทุนกัน รวมหุ้นกันอยู่แล้ว แต่ทำไมเราไม่รวมหุ้นกัน สร้างปุ๋ยอินทรีย์ของเราเอง สำนักงานก็มีที่ให้เราก็หาแหล่งวัสดุเข้ามาบริหารจัดการ เพื่อต้องการ รวมทุน มีกำไรเราก็คืนกลับกลุ่ม และอีกส่วนหนึ่งผู้ที่มาทำงานอยู่ตรงนี้เป็นจิตอาสาช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรให้เพื่อต้องการให้ยางที่ปลูกที่สร้างมันได้เติบโต และได้ปุ๋ยที่มีราคาและ ต้องการลดต้นทุน เราทำตรงนี้เราไม่หวังไม่เหมือนนักธุรกิจ เราทำเพื่อต้องการใช้กันเอง มีกำไรเล็กน้อยเราก็คืนกลับ ให้เกษตรกรเขามองว่าโรงงานแห่งนี้ เป็นโรงงานของเขาเอง นี่คือตัวหลัก นี่ความเป็นมาของการจัดตั้งกลุ่มและองค์กรตรงนี้
สำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยาง ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร เพื่อเพิ่มผลผลิตต่อหน่วยพื้นที่ ลดต้นทุนการผลิต และปลูกยางในพื้นที่ที่เหมาะสม วันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป
ส่วนในช่วงหน้าค่ะ ได้เวลาไปลุ้นและเชียร์นะคะ My Little Farm ปี ห้า ปฏิบัติการค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตรกันแล้วค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาลุ้นด้วยกันค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ยาร่า ต้นกำเนิดเรือใบไวกิ้ง ยาสีฟันแปรงสีฟันฟาร์ม by FarmChannel และในช่วงนี้นะคะ ได้เวลาของ My Little Farm ปี ห้า ปฏิบัติการค้นหาสุดยอดเด็กไทยหัวใจเกษตรแล้วค่ะ คราวนี้น้องๆนะคะ เขาไม่ได้อยู่กันที่แปลงเกษตรอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่ว่าเขาไปทัศนศึกษาดูงานกันค่ะ ที่ที่น้องๆไปนะคะ ก็คือที่บริษัทสอนแดงนั่นเองนะคะ ที่นี่เนี่ยเป็นบริษัทที่เขามีการนำเข้าเมล็ดพันธุ์พืชเข้ามาในประเทศไทยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งน้องๆ Little Farm ทั้ง สิบ ทีมนะคะ จะต้องทำกิจกรรมตามที่ทีมงานได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ
แหมแต่ว่าน้องๆนะคะเขาจะได้รับความรู้ค่ะจากการทัศนศึกษาในครั้งนี้อย่างไรนะคะ ไปร่วมลุ้นเชียร์แล้วก็ชมพร้อมๆกันเลยค่ะ My Little Farm ปี ห้า ค่ะ
ค่ะ
My Little Farm ปีห้า My Little Farm ในช่วงนี้เรามีอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆจากผู้สนับสนุนโครงการครับนั่นคือการเดินทางเพื่อไปทัศนศึกษานอกสถานที่
หนึ่ง แอล เอฟ สิบ ครับ
ผมวัด แอล เอฟ เก้า ครับ วันนี้พวกเรารับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามครับ วันนี้เรามาที่
East West Seed จำกัดนะครับ
เอ ซีจำกัดนะครับ
หรือภาษาไทยนะครับ ตาสอนแดงครับ
ครับเป็นบริษัทที่นำเข้าเมล็ดพันธุ์พืชชั้นนำของประเทศไทยนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีความยินดีนะครับที่จะต้อนรับน้องๆจากโครงการ My Little Farm นะครับทั้ง ห้าสิบ คนรวมทั้งคณะครูอาจารย์นะครับเข้าเยี่ยมชมกิจการของบริษัท East West Seed ตราสอนแดงของเรานะครับหวังว่ากิจกรรมในวันนี้เนี่ยจะได้รับประโยชน์นะครับทั้งกับตัวน้องๆเองแล้วก็คณะครูอาจารย์ที่เข้าเยี่ยมชมในวันนี้ครับ
หลังจากได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นผ่านไป ก็ถึงเวลาของน้องๆกันแล้วล่ะครับ ซึ่งในตอนนี้ หนึ่ง แอล เอฟ สิบ กับวัด แอล เอฟ เก้า จะทำหน้าที่พาไปชมกิจกรรมต่างๆกันเลยครับ
ครับสำหรับจุดแรกนะครับ ก็จะเป็นจุดรับสินค้านะครับ เป็นจุดรับเม็ดพันธุ์จากต่างประเทศนะครับ แล้วก็เอามาทำอะไรครับไว้ครับ
ก็เราก็จะมาบันทึกนะครับว่าเรารับมาเท่าไหร่ มันจะมีเครื่องมือครับเป็นของบาร์โค้ดแล้วก็จะรู้ว่ามีเมล็ดพันธุ์เท่าไหร่ เวลาเบิกเอาไปใช้ก็อยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่รับมาก็มีทั้งต่างประเทศแล้วก็ต่างจังหวัดที่เขามีศูนย์วิจัยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อ๋อส่วนตรงนี้นะครับเขากำลังบอกวิธีการตรวจนะครับว่า
ครับ
มีเป็นเมล็ดพันธุ์อะไร
ครับตัวอันนี้ก็จะเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวโพดนะครับ
พันธุ์ ข้าวโพดหวานนะครับ
พันธุ์ ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในห้องแลบนะครับ แต่ว่าเป็นห้องแลบที่แบบ
พวกเรา
ทำอะไรเกี่ยวกับเม็ดพันธุ์ไม่รู้ครับ
พวกเราก็ยังงงๆอยู่ครับก็
ครับก็เดี๋ยวพวกเราจะลองพาท่านผู้ชมนะครับ
ไป
ไปถามพี่ที่เขาทำงานอยู่ที่นี่นะครับ
แผนครับ
ทำเลยครับ อันนี้พี่ทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คือเป็นต้นกล้าที่เก็บไว้สำหรับการประเมินดูอัตราการงอกของเมล็ดอะค่ะ จะดูว่าเมล็ดแต่ละหลอดที่เราได้มาเนี่ยมีอัตราความงอกสูงหรือต่ำก็จะดูจากต้นกล้าที่เขาโชว์ขึ้นมา
ครับ แล้วทางฝั่งเขาทำอะไรกันครับ
เป็นขั้นตอนของการเพาะเมล็ดนะคะ ก็คือก่อนที่น้องๆจะเห็นต้นกล้าแบบนั้น ก็คือเราต้องเพาะด้วยวัสดุอย่างนี้ก่อน แล้วเราเก็บไว้ในห้องเพาะเมล็ด แล้วสุดท้ายเนี่ยพอถึงระยะเวลาของมันเนี่ยอาจจะเป็น สี่ วันหรือ เจ็ด วันเขาก็จะโชว์ต้นกล้าแบบนี้ ค่ะ
ครับวัดครับ ตอนนี้เราก็เอ่อ มาอยู่ที่ห้อง
ห้องสินค้าครับ
บรรจุสินค้าสำเร็จรูปหรือว่าแผนก
ก็
packing
หลังจากเยี่ยมชมภายในแล้ว น้องๆ My Little Farm ก็ยังมีโอกาสได้เข้าชมแปลงศึกษาทดลองปลูกพันธุ์พืชของทางบริษัทอีกด้วย และที่สำคัญถ้าหากน้องคนไหนอยากจะลิ้มรสชาติของผัก ก็สามารถชิมกันได้สดๆแบบนี้เลยล่ะครับ หลังจากที่ได้รับทั้งความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว ตัวแทนของน้องๆ My Little Farm ก็ได้มอบของที่ระลึกเพื่อแทนคำขอบคุณให้กับผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยครับ
ก็หวังว่าการมาเยี่ยมชมวันนี้จะได้รับความสนุกนะครับเพลิดเพลินแล้วก็ได้รับความรู้ติดตัวกลับไปด้วยก็ขอให้น้องๆทุกคนนะครับโชคดีแล้วก็จะเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ให้ครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับ การศึกษานอกพื้นที่ของพวกเรานะครับ ก็ได้จบลงแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทสอนแดงมากนะครับ ที่ให้ความรู้แก่พวกเรานะครับ ครับก็วันนี้พวกเราก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ
การไปศึกษาดูงานของน้องๆนะคะโอ้โหได้ประสบการณ์กลับมามากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมร่วมให้กำลังใจน้องๆทั้งสิบทีมด้วยนะคะรักและเชียร์ทีมไหนพิมพ์ แอล เอฟ ตามด้วยหมายเลขที่คุณชื่นชอบค่ะจากนั้นส่งมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ ทุกๆคะแนนนั้นเป็นกำลังใจที่ดีมากๆของน้องๆนะคะ
ค่ะแต่สำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของรายการคนไทยหัวใจเกษตรแล้วค่ะเราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เราทีม แอล เอฟ ห้า จากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ ห้าสิบหก จังหวัดน่านครับ นี่ก็คือแปลงผักชีของเราครับ มีทั้งหมด หก แปลง
แปลงที่มีการคุมแสลนทำไมต้นเขาโตดีกว่าแปลงโล่งๆ
ตรงไหนมันงอกเยอะเราก็จะเอาสแลนมาคุมก่อน
อ๋อนั่นแสดงว่าเป็นตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ครับ
พวกเราทีม แอล เอฟ หก โรงเรียนสุรินทร์ราชมงคลจังหวัดสุรินทร์ค่ะ แตงร้านก็ขึ้น ผักบุ้งก็โตขึ้นค่ะ บวบก็เริ่มออกผลออกดอกออกผลแล้วค่ะ